อยากเป็นนักกีฬาในค่ายทหารเนี่ยต้องทำยังไง ยกอกอึบสวัสดีทุกคนครับนี่คือช่อง View WaChiMali Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่หนึ่งแสน subscriber กลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมสำหรับวันพุธนี้พี่จะมาพูดถึงเรื่องใครอยากเป็นนักกีฬาของราชนาวีหรือใครอยากเป็นนักกีฬาของทหารเรือเนี่ย มาดูกันครับว่ามีวิธีไหนหรือว่าต้องทำยังไงบ้างนะผมอันนี้ขอขอบคุณคำถามจากน้องคนหนึ่งนะผมที่ได้ถามกันเข้ามาในคอมเมนต์ทาง YouTube นานแล้วนะผมแต่พี่ก็ อันนี้พี่ขอบอกเลยว่าข้อมูลเนี่ยมาจากประสบการณ์แล้วก็จากการสังเกตแล้วก็จากการที่พี่ทำงานคลุกคลีกับทหารเรืออยู่นะครับว่า อ่ะเขามีอยู่ด้านหนึ่งนะผมที่จะต้องคัดทหารเนี่ยที่มีความสามารถไปเป็นนักกีฬาของทหารเรือนะผมแต่เป็นการแข่งขันภายในนะผมแล้วแต่ว่าใครเนี่ยที่มีความสามารถเนี่ยหรือว่ามีผ่านประสบการณ์การแข่งขันมา จะต้องมีบุคลิกยังไงยังไงนะผมแล้วเขาก็จะมีวิธีการคัดยังไงเราไปฟังกันครับผมแต่ก่อนที่ไปฟังขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ รัวๆเลยกดไลค์เยอะๆนะผมขอแค่ประมาณ หนึ่งพัน ไลค์ก็พอแล้วผมขอแค่นี้ก็พอแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมกดกระดิ่งหนึ่งครั้งติ้งแล้วก็เลือกคำว่าทั้งหมด แล้วก็กดแชร์นะผมกดแชร์ให้น้องๆรุ่นต่อไปไม่ว่าจะเป็นทหารที่กำลังจะมาถึงในผัดนี้ผัดต่อไปนะผมอีกสิบปียี่สิบปีนะผมให้ได้เห็นว่าทหารเรือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะผมอยากให้พี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมอะไรที่พี่เจาะลึกเกินไปขออภัยหรือว่าอะไรที่พี่ทำไม่ได้ขออภัยณที่นี้ครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ลำดับแรกเลยนะครับผมทุกคนต้องทราบก่อนนะครับว่าทหารเรือเนี่ยเป็นการแข่งขันกีฬาภายในนะผมโดยแต่ละหน่วยเนี่ยจะคัดทหารทั้งที่เป็นข้าราชการด้วยกันที่มีความสามารถทางด้านกีฬาหรือมีพื้นฐานทางด้านกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเปตองวอลเลย์เทนนิสกอล์ฟหรือกีฬาพายเรือยิงปืนก็แล้วแต่จะมีรายละเอียดแยกย่อยเข้าไปนะครับผมและพลทหารใหม่ที่มีความสามารถทางด้านกีฬาความสามารถนี้ก็คือหนึ่งเคยมีประสบการณ์การแข่งขันมาทั้งด้านตำบลอำเภอจังหวัดโรงเรียนหรือระดับประเทศนะครับผมและอย่างหนึ่งก็คือบุคลิกภาพเมื่อทุกคนมาถึงนะผมบุคลิกภาพจะบ่งบอกได้ว่าทุกคนเนี่ยเคยเล่นกีฬามาหรือเปล่าหรือนอนอยู่บ้านเฉยๆนะผมสองนะผมประสบการณ์หรือประวัติการแข่งขันแน่นอนว่าเมื่อทุกคนมาถึงเขาจะถามอยู่แล้วว่าทุกคนมีความสามารถอะไรนะครับผมทุกคนตอบไปว่ามีความสามารถด้านกีฬาเคยแข่งขันกีฬามาก่อนอันนี้ก็บอกไปนะครับผมเพื่อจะได้เป็นหนึ่งในนักกีฬาของรั้วราชนาวีหรือนักกีฬาของทหารเรือครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับผมเมื่อมีทุกคนเนี่ยเข้าไปยังกองร้อยก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับผมที่เขา เอ่อมีแบบสอบถามว่าใครที่เป็นนักกีฬาผ่านการแข่งขันกีฬาระดับโรงเรียนอำเภอตำบลจังหวัดระดับประเทศระดับชาติมานะผมหรือมีประวัติการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็ตอบแบบตรงๆไปเลยนะครับว่าเคยมีการแข่งขันเคยผ่านมาเคยได้โล่เคยได้ถ้วยเคยได้เกียรติบัตรมานะผมเคยออกทีวีนู่นเคยวีนี้บอกเขาเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งนะครับผมห้ามโกหกเด็ดขาดนะผมถ้าโกหกแล้วจับได้เนี่ยแน่นอนว่าอาจจะ เสียหน้าแล้วก็อาจจะยังไม่ได้เป็นนักกีฬาด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมีพื้นฐานก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่โม้ออกไปเนี่ยถ้าไม่มีหลักฐานประกอบก็อาจจะ ไม่ได้นะครับผมและเมื่อได้รับการคัดเลือกนะผมจากข้าราชการที่เป็นนักกีฬาที่จะต้องไปแข่งขันด้วยกันแล้วนะครับผมเขาก็จะเรียกตัวเราเนี่ยไปดูตัวไปทดสอบว่าไปสอบถามประวัติไปดูบุคลิกภาพนะผมและอย่างหนึ่งก็คือไปฝึกซ้อมนะครับผมเวลาส่วนใหญ่ของทหารเรือที่ได้รับคัดเลือกจากการเป็นนักกีฬาราชนาวีหรือทหารเรือนะผมจะอยู่กับการฝึกซ้อมนะผมการฝึกซ้อมก็เหมือนกับการฝึกทหารนะผมก็จะฝึกหนักเช่นเดียวกันนะผมการแข่งขันกีฬาของทหารเรือเนี่ยก็แต่ละหน่วยก็จะมาแข่งขันกันนะผมไม่ว่าจะเป็นกีฬาไหนนะผมเขาจะดูบุคลิกภาพเราถ้าเราตอบไปว่าเป็นนักกีฬาบาสมาก่อนนะผม ถ้าผ่านการคัดเลือกก็จะได้ไปแข่งขันกีฬาบาสถ้าเคยพายเรือก็จะได้แข่งขันกีฬาพายเรือนะผมเขาจะดูจากบุคลิกประสบการณ์และ การแข่งขันมานะผมเมื่อทุกคนเนี่ยผ่านการคัดเลือกเสร็จแล้วไป ฝึกซ้อมไปฝึกซ้อมนะผมแต่ละครั้งแล้วก็ไปแข่งขันได้โล่ได้ถ้วยมานะครับผมทุกคนก็ต้องมีโอกาสอาจจะมีโอกาสเป็นนักกีฬาของราชนาวีทุกปีหรือได้ บรรจุหรือว่ามีหน้าที่เป็นนักกีฬาของทหารเรือจนกว่าจะปลดหรือได้ต่อในหน่วยที่ตัวเองเนี่ยอยากจะลงเกี่ยวกับกีฬานะครับผมบางทีอาจจะมีโอกาสนั้นเข้ามาในการเป็นทหารก็ได้ครับเพราะกีฬาราชนาวีส่วนใหญ่นะผมเขาแข่งกันเป็นเดือนๆหลายๆเดือนนะผมดังนั้นคนที่เป็นทหารใหม่ในการฝึกก็จะฝึกแค่สี่สิบห้าวันแล้วก็ย้ายหน่วยนะผมดังนั้นคนที่เป็นนักกีฬาหรือโดนคัดเลือกของเป็นนักกีฬาของทหารเรือหรือเป็นนักกีฬาของราชนาวีของหน่วยนะครับผมจะถูกดึงอยู่ที่หน่วยไว้นะผมจนกว่าจะปลดหรือว่าจนกว่าเราเนี่ยจะแข่งขันกีฬาเสร็จนะครับผมถึงจะสามารถย้ายหน่วยหรือว่าทำการฝึกหรือทำงานในหน่วยหน่วยนั้นได้ครับผมเอาครับผมนี่คือข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆนะผมสำหรับคนที่อยากเป็นนักกีฬาในเครือราชนาวีหรือกีฬาของทหารเรือนะผมใครที่ยังติดใจข้องไหนอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับผมอันไหนที่พี่พูดไม่ละเอียดก็ขออภัยณที่นี้อันนี้ที่พี่พูดผิดไปขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมอันนี้คือรายละเอียดจากประสบการณ์สำหรับใครที่อยากเป็นนักกีฬาราชนาวีนะผมฝากไว้ให้คิดนะผมถ้าใครที่อยากเป็นแล้วก็มันฝึกซ้อมแล้วก็บุคลิกภาพตัวเองแล้วก็มันออกกำลังกายเยอะๆนะครับผมบางทีโอกาสเนี่ยอาจจะมาเป็นของทหารใครสักคนหนึ่งที่เป็นทหารผลัดใหม่อย่างนี้นะผมแต่สำหรับใครบางคนเนี่ยที่พลาดไปในผลัดก่อนๆเนื่องจากติดโควิดนักกีฬาราชนาวีอาจจะยังไม่มีนะผมแต่สำหรับปีนี้และปีถัดไปอาจจะมีมาเรื่อยๆนะผมสำหรับการแข่งขันกีฬาราชนาวีและก็ฝากไว้ให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ย ได้บอกว่าถ้าใครที่อยากเป็นกีฬาก็หันฝึกซ้อมให้มากๆ แล้วก็อย่าโกหกข้าราชการเด็ดขาดนะผมเมื่อมาถึงก็บอกตรงๆไปเลยว่าเคยนู่นเคยนี่เคยนั่นมาเคยแข่งขันนู่นมามีประสบการณ์นู่นมานะครับผมโอกาสอาจจะอยู่แค่เอื้อมครับครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ยกอกอึบบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าวันอาทิตย์ครับ